<laughs> คนง่าย
โอ้โหง่ายเหรอ
ใช่ง่ายกูว่ามันง่ายมากเลย
ก็ไม่ง่ายนะกูไม่ลดเลือดกูไม่ลดเลย
อะไรวะ
แต่ด่านนี้แหละโคตรยากเลย
เราจะเจอบอสอะไรตอนเนี้ย
เห็นงูไหม ที่เราเคยแพ้ไป
อ๋อไอ้นั่นเหรอ ต้องมาแก้แค้นแล้วสินะ
ไม่เคยแพ้
ที่เราพ่ายแพ้มันใน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
มาที่หนึ่ง
มันมุดดินหนี
เลือดมันเยอะจังวะ
อุ้ยหลบได้
ไอ้แบงค์
อะไร
มึงหลอกกูไม่ใช่ไหนว่ามันติดกี่ร้อยอ๋อมันไม่มี buff ไงตอนนั้น
ใช่มันมี buff
มันต้อง buff เยอะใช่ไหม
มันต้อง buff ขึ้นเป็นดาบ สีแดงๆ
อ๋อทำยังไง buff จะขึ้น
ตี
ตี
แค่นั้นแหละ
กี่ครั้งหรือว่ามีโอกาส
ตีเฉยๆ ตีเฉยๆมันก็จะอาจจะมีโอกาสขึ้น
อ๋อ
อุ้ยตัวอะไรวะ <laughs> กระปา
อุ้ยอะไรมันอุ้ยทำไมมันมีอะไรขึ้นเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลย
โอ้
มันหิวเลือดให้เพื่อนมันได้ด้วย
ตีขี้รัวๆเลยอ่ะโอ้ตีขี้รัวๆเลยฮิว
ไอตัวนี้มันหิวเลือดให้เพื่อนมัน
โคตรของจะโกงบอกไว้เลยอ่ะ
เลือดมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหกูโดนตีทีเดียวคอแตก
เยอะตีขี้รัวๆครับ โอ้
เหลืออีกตัวเดียว
โอเคครับผม
ง่าย
นี่อะไรเนี่ย ฆ่ามัน โอเคผมอุ้ยได้เลือดด้วย
เรายังไม่เจอห้องลับเลย ไป
เฮ้ยห้องผ่านเลยเหรอ ต่อยรัวฮะต่อยรัวฮะ
เฮ้ยติด
ขี้รัวๆ
ยังห้องเดิมๆอยู่เลยอะ
ตีขี้รัวๆขี้รัวๆตีขี้รัวๆอะไร
เล่นไม่มันเลยอะ
คลิรัวๆใครบอกมึงตีพ่อขาไง
คนน้อย ไม่กูไม่ได้ตีไม่
เฮ้ยผี
เฮ้ยหีบแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเอ้ยหีบตัว
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บของก่อนแป๊บนึง โอเคมานะคะ โอ้ย
ไปครับผมตอนนี้
เราก็จะไปห้องผ่านกันเลยนะ เราต้องข้างวิกฤตเล็กน้อยนะครับน้อง
เฮ้ยวิ่งอ่ะ
ผ่านเราเจอวิกฤตแล้วมีคนแบตเหลือ 5% นะครับผมนั่นก็คือบาร์ดี้กู
ๆใช่ครับ ผมเองนะครับผม โอเคเราก็ต้องรีบผ่านด่านให้เร็วๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับน้อง
ก่อนจะมีคนหาย
ๆไม่ เอื้อกูหายไปละ
ยัง
กูหายไปละ
ไป
กูหายไปแล้ว
อะไรวะ
กลางแมป
ฝากความหวังไว้กับพวกมึงด้วย
ตอน <laughs> นี้เราก็เหลือแค่2 คนกันแล้ว
คนที่แข็งแกร่ง
เหลือแค่อะไรวะความหวังสุดท้าย
สุดท้ายเราสองคนนี่คือสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ใช่คนที่แข็งแกร่งสุดจักรวาลเลย
ใช่
ถึงตัวจะไปแต่ใจยังอยู่นะครับ อะไรวะ
ไปครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน
อ้าวกูติดกำแพง
ไหนว่ามันหายไปเมื่อกี้นี้
ด่านกระโปงกระโปง
ถึงตัวจะหายแต่เสียงยังอยู่
<laughs> อะไรวะโอ้
ชื่อของเขาก็คือ <laughs> บาส กูโดนอะไรเกาะเนี่ยผีทอง
อะไรคือพี่ทอง
<laughs> ผีทอง อะไรวะ
หาซื้อไม่เล่น
เรียบร้อยอีโอ้ย ล้วงแทงไม่ใช่
เออ
ล้วงแคดี้
โอเคครับลวงแทงครับ
อะไรฮะ
โอ้อะไรวะโอ้
อะไร
อีเอ้ยห้องผ่านเราต้องการที่จะผ่านไปแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยห้องลับ
ใช่เห็นเหมือนกัน
คุณต้องการ
ตอนนี้กูตีรัวมาก
คนขายคุณต้องการซื้ออาวุธมากตอนนี้
เงินกูต้องเยอะอะไรไม่ได้ใช้เลยเนี่ยโอ้ย
ไม่เงินกูเยอะกว่าเงินกูมีเป็นพันเลย
ไม่จะใช้ไปซื้ออาวุธสีแดงนะน้องแต่แม่ง
เฮ้ยเลือดลด ไม่เป็นไร
ผมนี่ยังชอบเลยไม่เป็นไรครับน้องสองคนก็เฟี้ยวได้นะครับน้อง
แช่แข็งแช่แข็งแตกเรียบร้อย
แค่แบบอะไรนะ ภาพอะไรนะภาพลวงตาเหรออะไรวะ
คุณแข่งกันสว่าง
ภาพดวงตาแท้
แค่ภาพลวงตาแท้นะครับผมสองคนก็เฟี้ยวได้นะ
เฮ้ยได้แล้ว
ยี่
ครับ
ได้ buff เทนงู
อะไรเนี่ย ไหนบอสเทง
buff
มันคืออะไรเพื่ออะไร
มันจะเพิ่มสถานะโคตรเยอะเลย
กูต้องการมาก
สาระอะไร
ถึงมันจะเพิ่มมาขนาดไหนมันก็ได้เป็นแค่พี่น้อง
ว้ายเฮียกูตาย
มึงพูดเหี้ยอะไรมึง อะไรเป็นลูกพี่ลูกน้องอะไรอะไรเอาพี่ลูกน้องอะไร
กูโดนยิงที
เอาไหมวะ
พูดอะไร
เดียวเกือบแตก
พูดอะไรพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรนะ
ถึงว่ามันจะถึงอะไรวะ
เอาใหม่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 หนึ่งสองสาม
เออ
เว้ยมันยิงแรง
โอ้ยเกือบตาย
เอาอีกโอ้ย
ถึงมันจะเพิ่มสถานะมากแค่ไหนมันก็ได้เป็นแค่พี่น้องแหละ
โอ้แรงโดนตัวเองหมดให้น้องไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ
damage คี100%
กูน่าจะทิ้งมึงก่อน <laughs> กูน่าจะทิ้งของให้มึงก่อนอ่ะกูไม่ออกนะโอ้ไม่ใช่กูค่อยแบตหมด
เรียบร้อย
ในของ ใน
นี่กูได้
ไอ้แบงค์ได้อยู่กับอะไรวะ
ใช้คนเดียวพอแล้ว
ไออะไรไม่เห็น
นี่แทนนี้เลยไม่ต้องใช้หรอกหัวลงหัวร้อน
บ้าข้างเอามาทำไมวะอ๋อไม่มีเกาะใช่ไหม
มันเพิ่มสถานะดีอยู่
ก็มึงไม่ได้มีเกาะไงก็มึงมีเกาะเลือดมึงก็ลดไง
ใช่แล้วมันก็ใช้ได้เรื่อยๆเลยเพราะกูเลือดกูเต็มแล้วเลือดลดมันก็ติด
มึงพูดอะไรของมึง
มึงตั้งสติแบงค์แล้วมึงค่อยๆพูดมึงเข้าใจไหม คือมันไม่จบง่ายหรอกเกมอะ
<laughs>
เหมือนมึงรีบ
กูโดนผีก่อยอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
กูไม่โดน damage กู no damage
โอ้แม่มาใหม่แล้ว
อู้เสียงอย่างลงรูอยู่ ทำไมเสียงมันดังจังเลย
ถึงชิบหาย
ตึงอยู่ครับตอนนี้ตึงอยู่นะ
ใช่ตึงมาก
ตอนนี้ตึงมากครับ
เรียบร้อยเหลือ2ตัว3ตัว
แล้วคือเลือดมันยังเป็นแบบ3คนอยู่ไหมหรือยังไง
มั้งน่าจะใช่แหละ
ไม่รู้
<laughs> คือถ้าเล่น3คนหรือว่าแบบเชิญเพื่อนมานะผมก็คือเลือดจะเพิ่มขึ้นนะ
มันจะเพิ่มแม็กเลือด
ใช่นะน้อง
damage ด้วยนะมั้ง
ใช่มันจะแรงขึ้นเพราะวะไม่รู้
เอามาทำไม
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยกูไม่อยู่อะไรวะ
ทำไมกูได้เนี่ยของกากเลยวะเนี่ย
กูไม่อยู่เฉยๆหรอกโอ้อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
สวยกูมีแต่ของสีฟ้าเลยเนี่ย
ไม่รู้ ซื้อแม่ ไม่
ได้เวลาเสริมแกงอุปกรณ์
กูมีหุ่นยนต์พยาบาลคืออะไรแบงค์ ที่พยาบาล
ไม่รู้เหมือนกันโจมตีเรื่อยๆมันจะให้กองเลือดมั้งให้ขวดเลือด
เอาเหรอ
ได้เวลาใช้สูตรผสม
อ่า
สลับอาวุธ
ขายแม่งเลย
เรียบร้อยฮะตามนั้นฮะ
ของกากไปเราจะผ่านบอสสองคนได้เหรอแบงค์
ได้ดิ
ถ้าเราแข็งแกร่งอย่างเงี้ย
เพราะกูมีเงิน
เกี่ยวอะไรกันวะ
มันซื้อบอสได้อยู่ ใช้เงินซื้อบอสไง
ใช่ไงวะ
400 บาท
ง่วงแล้วน้อง
รอเลยฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 3นะน้องตี 3ตี 4นะ
ตีหนึ่งแล้ว
ไม่
ทำไมกูไม่เข้ามาวะ เอาเกมบั๊กไปแล้วฮะ
ผ่านบอสคนเดียวนะครับผมสรุปนะครับ
บั๊กไปแล้วฮะเกมบั๊ก
อะไร อะไร
เอาเฮ้ยเกมแม่งบั๊กอะไรเนี่ยเอา
คืออะไร
เกมบั๊กไปแล้ว
เอาแล้ว เอา
แล้วเข้าไม่ได้
ไปห้องอื่นไม่ได้ โอ้ยจะผ่านอยู่แล้ว
อ้าว
ไปได้แล้วไปได้
แล้วตัวกูหาย
หนึ่ง
แล้วไปได้แล้ว
มาไหม
อ้าวตัวหาย
แล้วกูเล่นคนเดียว
ไม่มา
กูเล่นคนเดียว
โอ้อะไรเนี่ย
นี่คือเกมในตำนานนะ
ปุ่ม
เมื่อกี้กูมา3คนไม่ใช่เหรอ กูโดนแล้ว
นี่แหละเขาเรียกความหวังสุดท้ายของแท้แบงค์
แล้วกรอบไม่มีเดียว <laughs> นิดเดียว
นี่คือความหวังสุดท้ายแบบแท้ทู ความหวังสุดท้าย
จบแบบอลังการงานสร้างนะฮะ
เอา
จะแบบโดดเดียวและเดี่ยวใด
<laughs> กูโหดมากกูยังโหดเลย
คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ
พูดคนเดียว
ต่อไปต้องแบบเต็มร้อยนะน้องๆหรือว่าโดนเกมบั๊กเหมือนไอ้คิงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
โอ้ย
<laughs> โดนเกมบั๊กแบบนี้ก็เต็มแบตเต็มร้อยก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะ
คงไม่ได้ใช้แล้วเห็ดงู
ไป
มีไฟฟ้าอยู่เอาไหม
นี่ไงโดนกูผ่านได้แล้ว
โอ้โหโซ่ตรวนโอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่นไงกลัวแล้วเลื่อนมันลดแล้ว เลื่อนลดให้แล้ว
ใช่เริ่มโอ้ย เริ่มมันลดแล้ว
เปล่าวะ20เลยนะ
ใช่มันก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เหรอ โอเค
มันตายไวกว่าเดิมเยอะเลย
เลื่อนลดให้แล้วนะครับน้องเพราะว่าออกสอง
เงิน1,100ไม่ได้ใช้
ออกสองเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพชร
กูไม่ได้
ได้ไม่ได้หรอก
กูได้จนเยอะแล้วมีเป็นพันเลย
หาราคาเลยตอนนี้
สถานะกูยิ่งน้อยอยู่ เรียบร้อย
โอ้
ของดีมากฮะ
เพื่ออะไรวะ
ของแบบโคตรเถื่อนนะน้อง
ถึงเวลาแล้วสินะ
ๆบอสตัวนี้แล้วก็ ตัวอะไรตัวฟ้า
ก็ตอนนี้เราก็ถึงบอสกันแล้วนะผม
ก็จะเป็นบอส
ก็จะเป็นวิธีการสู้แบบง่ายๆครับผม
เทนงู
นี่คือวิธีการสู้บอสที่ง่ายที่สุด
อะไร ฮะ
ใช่แค่นี้แหละ
เจ้า
ฮะ เงินนี่นะ
400
ฮะ
ก็ไปต่อกันเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้มึงเอาเงินนี่โอ้
มาเล่น3คนแต่กลับมาอยู่คนเดียว
ร้อยกว่าหลอดเองเลือดอะอุลตร้าแมนอะ
มันง่ายมากกูผ่านมาเป็น10กว่ารอบแล้วลงไป
มึงสู้ไปซะ
easy ไม่ต้องใส่เพลงด้วย
ไม่ได้
easy มากเลย
easy คนตัดด้วย
ไป ใช่ตัดเองอัดเองอะไรวะ
อ่ะ
ดีคนเดียวด้วยเล่นงูๆง่ายๆเลยคนเดียว
โอ้ย
ใช่ โง่ง่าย
ถ้ามึงแพ้น่ะถ้ามึงแพ้
ติดบัฟแล้ว กูไม่มีคำว่าแพ้
ตีตายอะ
เอ้ย
กู
เอ้ยมันย้อนเวลาว่ะ
ว่าเบื่ อ
ไม่ต้องเล่น อ้าว13เรียบร้อย แตกไป
อะไรวะ
เนี่ยคนเดียวก็แบบนี้แหละ
คนเดียวมันง่ายเหรอ
อุ้ย อุ้ยหลบท้าย
มาแล้วสี่แคน
กูยืนแลกเลือด
มันมีกี่เฟสวะบอลตัวนี้
3 เฟส
มันเดิมเหรอไม่เปลี่ยน
มีร่างอุลตร้าแมน
โอ้ โอ้
มันจะมีร่างอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนแล้วก็อุลตร้าแมน
ยืนแรก จังหวะนี้
ยิงเลเซอร์
<laughs> สู้ง่ายชิบหายเลย
มีเลือดเทเลหนึ่งก็ชนะ
เรียบร้อย
ยืนรับแดนเซอร์เลยแม่ง
<laughs> กูตายดิ
ตาย ไม่มีเกาะอีกด้วย
เรียบร้อย ง่ายจังวะ
เอ้ยมี I love you ด้วยมี
ลบ
I love you ด้วยI love you ใส่ทำไมแบงค์มัน I love you ใส่มือวะ
I love you
ยังไง
เฮ้ย
何お前はもう死んでいる。
อ๋อพี่ก็จะตายอ่ะ
เกินไหมฮะเกินไหม โอ้ชิบหาย
มีคนจะตาย
ตามเต็ม
มีคนตายว่ะมีคนตายว่ะ
ไม่กูจะไม่ตาย
อะไรวะนี่ไงมึงนี่ไงมึง
เป็นท้ายเหรอ โอ้ย มึงยังโดนอีก ไม่โดน
โอ้มันเต็มแมปเลยเหรอถ้ากูเล่นไปนี่กูโดนแล้วกู <laughs> โดนเต็มด้วย
นี่ไม่มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกบอสโง่เลือด60แล้ว หลบ
อาเจนแบ็ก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 
แดด มันไฟมาอีกแล้ว
แบ็ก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 เออมันปล่อยเขาเรียกว่าอะไรระบบสุริยะจักรวาลนะน้องๆ
อันนี้แหละที่กูตาย เพราะนี้
แม็กตาย จบแล้ว
กูไม่มีคำว่าแพ้
กูไม่มีเครื่องว่าแฟน
ก็ EP นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้
ก็ ไม่แพ้นะครับไม่แพ้นะไม่มีคำว่าแพ้นะครับ
ใช่ครับเมื่อกี้มันเป็นแค่ภาพลวงตาแท้นะครับ
ไม่ใช่ภาพลวงตานะครับน้องๆ
มันเป็นแค่ภาพลวงตา
ใช่
มี
มันต้องมี EP ต่อไม่ไหวนะครับน้องๆผมจะไปเล่นมานะผมจะไปแบบเอาตัวโกงมาแล้วนะไม่ใช่นางเอกแล้วนะ โอเค
ก็ EP นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในวีต่อไปด้วยผมก็
ซียู
จะพูดรัวทำไมวะ
สเกน
บ๊ายบาย
ครับ